สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิชาก็จะมาจัดมุมต้นไม้เล็กๆนะคะเพิ่มหนึ่งมุมนะคะก็ถ้าใครว่างนะคะในช่วงนี้ก็มาทำสวนจัดมุมต้นไม้ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นใหม่นะคะ ที่สิชาซื้อมาจากอีเกียนะคะ เลือกใช้ชั้นนี้ก็เพราะว่ามุมตรงนี้จะวางได้แค่ชั้นที่เป็นหน้าแคบนะคะ ก็ชั้นนี้วางได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวสิชาจะยึดติดกับโรงเรือนไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาแบบลมพัดหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ล้มนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ชั้นลักษณะนี้ก็อาจจะต้องยึดติดกับกำแพงนะคะ เพราะว่าจะโคลงเคลงง่ายนิดนึงนะคะ ค่ะจัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีต้นอะไรบ้างนะคะ ชั้นบนสุดนะคะ ริมนี้ก็อยากให้มีต้นที่แบบพุ่งๆออกมาหน่อยนะคะ ก็เลยเลือกเป็นพาไรโซนะคะ ต้นนี้เขาก็จะมีลายสวยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่สีเขาอ่อนนะคะ มาวางมุมนี้ก็ทำให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ ก็เลี้ยงแบบแสงรำไรช่วงเช้านะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันเลยค่ะ ใช้ดินค่อนข้างโปร่งนะคะ กระถางข้างๆนี่ก็เป็นหน้าวัวใบนะคะ ตระกูลแอนทูเรียมนะคะต้นนี้เขาจะมีใบสีเขียวเข้มออกกำมะหยี่เลยนะคะ แล้วก็เส้นใบข้างในเนี่ยเขาจะมีลวดลายที่สวยตัดกันนะคะ รูปทรงหัวใจ ก็เป็นอีกต้นที่สีชาว่าสวยนะคะ แล้วก็ชอบก็เลยนำมาไว้ชั้นบนสุดให้ดูโดดเด่นนะคะ ถัดมาข้างๆนะคะ ต้นนี้จะมีฟอร์มแบบทอดเลื้อยนะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลเปปเปอโรเมียนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่มีใบสีอ่อนๆนะคะ เขียวอ่อนๆ แล้วก็ขอบเขาจะเป็นด่างขาวนะคะ การรดน้ำของแต่ละต้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับดินปลูกที่ใช้ด้วยนะคะ อย่างกระถางนี้ก็จะรดประมาณวันเว้นวันค่ะ ส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุปลูกแบบระบายน้ำดี ก็จะรดน้ำอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ต้นแรกของชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ อย่างบอนสีก็จะเลี้ยงใส่ถาดรองน้ำไว้นะคะ ก็จะเติมน้ำในจานรองตลอดเวลานะคะ จะไม่ให้ถาดรองน้ำเนี่ยแห้งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกลุ่มซิงโกเนียมนะคะ ต้นนี้สิชาไม่แน่ใจชื่อเขานะคะ เป็นต้นที่มีใบหน้าแคบนะคะ แล้วก็มีริ้วด่างๆนะคะ จะเห็นความด่างของเขาทั้งด้านหน้าใบและหลังใบเลยนะคะ ต้นนี้ต้นแบบนี้ก็จะรดน้ำได้ทุกวันนะคะ ถ้าเกิดดินยังชื้นๆอยู่ก็จะเว้นวันออกไปอีกนะคะ เป็นต้นที่รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็เติบโตเร็วดีนะคะ ข้างหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางเล็กๆนะคะ ที่แยกกอออกมาปลูกในกระถางดินเผานะคะ จะอยู่ในกระถางพลาสติกหรือกระถางดินเผาก็ดูสวยทั้งสองแบบเลยนะคะ ชั้นนี้นะคะก็จะเน้นเป็นต้นเล็กๆหน่อยนะคะ อย่างต้นนี้เป็นพรมญี่ปุ่นนะคะเอ่อใบจะไม่เยอะนะคะ กระถางยังเล็กอยู่นะคะ เป็นสีออกชมพู แล้วก็สีต้นนี้สวยมากเลยค่ะ เขาจะออกเหลือบๆนะคะ เวลาโดนกับแสงจะออกเหลือบเงินๆน้ำตาล แล้วก็ขอบจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชาก็ชอบสีของต้นนี้มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นอีกต้นที่มีลักษณะคล้ายๆกับพวกสายป่านดวงใจนะคะ อย่างต้นนี้จะอยู่ในตระกูลของเพปโปรเมียนะคะ หรือบางคนเขาจะเรียกกันว่าน้องเต่านะคะ เพราะว่าต้นนี้ถ้ามองดีๆนะคะ ใบของเขาจะคล้ายๆกับลวดลายของกระดองเต่านะคะ จะเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็มีลวดลายด้านในนะคะต้นนี้นะคะอาจจะเลี้ยงยากสักนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เอ่อถ้าเขาเลี้ยงแบบแฉะเกินไปใบเขาก็จะช้ำเสียรากเน่าได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ อากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยก็จะทำให้ใบไม่สวยแล้วก็เติบโตช้านะคะ อีกหนึ่งต้นที่อยู่ในกระถางน่ารักนะคะ นี้เป็นโฮย่ามาทิดี้นะคะ ก็เป็นโฮย่าอีกต้นที่สิชาชอบมากนะคะ ก็เลยแบบชำไว้เยอะนะคะ อันนี้เป็นกิ่งชำที่มีรากเดินดีแล้วนะคะ เขาก็จะเอ่อทอดเลื้อยยาวออกไปนะคะ นี่คล้ายๆกับต้นนี้นะคะ จะเป็นกระถางที่แบบเติบโตเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีใบค่อนข้างเยอะล้นออกมาแบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นกระถางที่สิชาเพิ่งซื้อมาใหม่จากงานบ้านและสวนนะคะ เป็นกระถางรูปตัว เอส นะคะ เอ่อกระถางใบนี้จะใส่ต้นไม้ได้ต้นเล็กๆนะคะ ก็เลยเลือกนำเอาต้นปาโลมานะคะ เพราะว่าเอ่อไซส์เขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นกิ่งชำเหมือนกัน แล้วก็มีรากแล้วนะคะ ถัดมาอีกต้นที่เห็นกันบ่อยๆนะคะ ก็คือก้านส้มต้นเล็กนะคะ ต้นจิ๋วนี้นะคะ ก็ด้วยความที่ยังเป็นต้นเล็กจิ๋วนะคะ ก็เลยนำมาไว้ในกระถางใบเล็กนะคะ เป็นกระถางมีขาหน้าแมวนะคะ ใบเขาจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอแตกใบใบก็จะยาวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้สิชาก็นำป้ายชื่อมาปักนะคะ แบบกันลืมสำหรับบางต้นนะคะ แล้วก็พอมาปักเรียงกันเยอะๆก็ดูน่ารักดีนะคะ ก็เลยมีชื่อปักไว้หลายกระถางเลยนะคะ ให้ดูแบบมีสีสันนะคะในชั้นนี้ อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เคยนำมาให้เพื่อนๆดูในคลิปเก่าๆนะคะ ค่อนข้างบ่อยเลยก็โฮย่าแมลงปอนะคะ ต้นนี้จะมีใบที่เป็นริ้วสวยนะคะ สีชาไว้ในกระถางรูปทรงเหมือนตะกร้านะคะ เป็นกระถางพลาสติก กระถางใบนี้ซื้อมาจากจตุจักรมีนบุรีนะคะ อันนี้ก็มีการมาเจาะรูเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ระบายน้ำออกไปได้เยอะนะคะ ถ้าเกิดกระถางรูน้อยก็จะทำให้รากเน่าได้ง่ายนะคะ ด้านหลังของต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นโฮย่าเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้สิชาไม่แน่ใจชื่อเขานะคะ ต้นนี้เขาก็จะมีใบออกรีๆ แล้วก็ขอบเข้มนิดนึงนะคะ ก็จะชอบตรงที่ฟอร์มของเขานะคะ พวกกลุ่มโฮย่านะคะ เอ่อ เดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง ถ้าแตกใบมากขึ้นต้นนี้อาจจะย้ายไปไว้เป็นกระถางแขวนนะคะ ถัดลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ต้นแรกของมุมนี้ก็เป็นพรมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นใบสีออกเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตรงเส้นกลางใบก็จะเป็นสีเขียวสว่างๆนะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงในกระถางดินเผาตั้งแต่ต้นยังเล็กๆนะคะ ตอนนี้มีแตกไหลแล้วก็เอ่อค่อนข้างจะล้นออกมาเยอะแล้วนะคะ ก็ยิ่งดูน่ารักขึ้นไปอีกนะคะ ถัดมานะคะ สองกระถางที่คล้ายๆกันนี้นะคะ ก็คือบอนสีนะคะ บอนสีก็เลี้ยงแบบมีจานรองน้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเติมน้ำไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้น้ำแห้ง จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวสีชาอาจจะทำมุมสำหรับบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ ไว้สำหรับที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านนี้จะไม่ได้มีตู้อบบอนสีนะคะ สีชาก็จะเลี้ยงเป็นแบบอากาศธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเน้นเลี้ยงต้นที่ง่ายๆหน่อยนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นบีโกเนียนะคะ ใบสีเข้มๆนะคะ กระถางนี้ก็ใบยังไม่เยอะมากนะคะ กระถางยังเล็กอยู่ ก็เลยเลือกนำมาไว้ชั้นตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าชั้นนี้ก็จะเน้นกระถางที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะคะ ต้นนี้นะคะคือก้ามปูหลุดด่างขาวนะคะ ก็เป็นอีกต้นที่มีลายน่ารักนะคะ เขาจะมีลายริ้วๆด่างขาวนะคะ ขาวน้อยเป็นเส้นๆนะคะ หรือว่าจะขาวแบบฮาฟนะคะ มีหลายแบบนะคะในหนึ่งต้นนะคะ กลุ่มตระกูลนี้นะคะ เทรสแคนเทียนะคะ หรือพวกก้ามปูหลุดนะคะ ก็จะมีแบบทั้งที่เลี้ยงแดดแล้วก็เลี้ยงเป็นช่วงแดดเช้านะคะ อย่างต้นนี้ก็จะเลี้ยงเป็นแดดรำไรช่วงเช้านะคะ ถัดลงมาชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นนี้ก็จะเน้นวางต้นไม้แบบไม่เยอะมากนะคะ สัก สองสาม ต้นนะคะ ก็จะมีพรมญี่ปุ่นนะคะ ซิลเวอร์นะคะ จะเป็นตัวใบเล็กนะคะ เขาจะมีแบบที่เป็นใบใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นใบแคระนะคะ อย่างกระถางนี้ก็จะใบใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีดอกสีแดงน่ารักด้วยนะคะ ใบของตัวนี้เขาจะเหลือบนะคะ เวลาโดนแสงช่วงเช้าๆเนี่ย จะเห็นออกเป็นสีเงินๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบใบก็จะเข้มแบบนี้นะคะถัดมานะคะก็เป็นอีกต้นที่อยู่ในกระถางดินเผานะคะ ใบเขาจะเป็นลักษณะกลมๆก็คือไพเลียนะคะ ต้นนี้สิชาเอามาพักไว้ที่ชั้นล่างสุดนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ จะมีพายุเข้าแล้วก็ใบเขาหลุดไปเยอะมากนะคะ ประมาณ หกเจ็ด ใบได้นะคะ อันนี้ก็นำมาพักฟื้นในโซนที่แบบไม่ค่อยโดนลมนะคะ เดี๋ยวรอเขาแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ กระถางเล็กนะคะ มีใบสีเขียวสดใสเหมือนกันเลยก็คือโฮย่านะคะ พวกต้นที่มีการพักฟื้นนะคะ ก็จะรอการเติบโตรอแตกใบใหม่นะคะ แล้วก็มีการแบบเปลี่ยนย้ายกระถางนะคะ แล้วก็ย้ายมุมไปนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Eu não vou chorar, contanto que eu me lembre que é bem longe.